ด้วยเหตุนี้แนวความคิดของคาร์ล มาร์กนั้นจึงเป็นแนวความคิด dialectic emitter คือเป็นแนวความคิดด้านวัตถุนิยมล้วนๆและอยู่ต่อมาในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสามคาร์ล มาร์กได้ประกาศในในในเรื่องพรรคคอมมิวนิสต์เรียกว่าคอมมิวนิสต์ประกาศในสงครามคอมมิวนิสต์เรียกว่า Communist Manifesto โดยคาร์ล มาร์กประกาศว่าเราเป็นศัตรูกับศาสนา และเรามั่นใจว่าเมื่อไหร่การปลดปล่อยกรรมชีพนี้สิ้นสุดลงแล้วความจำเป็นเกี่ยวกับศาสนานั้นจะไม่มีเป็นเด็ดขาดนี่แสดงว่าเจ้าคาร์ล มาร์กผู้คิดลัทธิคอมมิวนิสต์คนแรกของโลกนั้นเขาได้ปฏิเสธต่อต้านประกาศว่าศาสนานี้เป็นศัตรูของเขาแล้วอย่างแน่นอนและต่อมาก็แนวความคิดของเลนินเลนินนั้นเป็นผู้นำของรัสเซียนะชื่อจริงๆไม่ใช่ชื่อเลนินหรอกครับชื่อวลาเดมิวอลนอฟวลาเดมิวอลนอฟหรือเลนินได้ให้ข้อคิดเกี่ยวกับศาสนาเลยว่า คนที่จะนับถือพระเจ้าหรือคนที่คิดจะสร้างพระเจ้าหรือคนที่คิดจะนับถือพระเจ้าหรือคนที่คิดจะสร้างพระเจ้าก็คือคนที่ตีราคาตัวเองให้มีราคาต่ำที่สุดทั้งนี้เพราะมนุษย์นั้น โดยธรรมชาติแล้วมันต้องการอิสระภาพแต่การที่มันเอาจิตใจไปผูกพันไว้กับบุญกับบาปผูกพันไว้กับพระเจ้านั่นแหละคือความสูญสิ้นอิสระภาพไปในตัวของมนุษย์นี่แสดงว่าท่านเลนินก็ปฏิเสธศาสนาแล้วและต่อมาแนวความคิดของเหมาเจ๋อตุงหรือเมาเซตุงท่านเหมาเจ๋อตุงหรือท่านเมาเซตุงได้ให้ข้อคิดเกี่ยวกับศาสนาไว้ว่าศาสนาคริสต์เป็นของจักรวรรดินิยมลัทธิกงจือแต่แก่ลัทธิบูชาเทพเจ้าของชาวจีนบูชาวิญญาณบรรพบุรุษของชาวจีนเป็นลัทธิที่รับใช้ศักดินานายทุนพระพุทธศาสนานั้นเป็นยาเสพติดนี่แสดงว่าท่านประธานเหมาก็ไม่นับถือศาสนาเหมือนกันแล้วเมื่อเขาเหล่านี้ไม่นับถือศาสนาแล้วเขาทำลายศาสนาโดยวิธีใดเราศึกษารายละเอียดได้จากรัฐธรรมนูญปกครองแต่ปกครองประเทศแต่ละประเทศเพราะรัฐธรรมนูญนั้นก็คือโครงสร้างของสังคมแต่ละประเทศนั่นเองจีนแดงนั้นมีรัฐธรรมนูญปกครองประเทศอยู่สามสิบมาตราในมาตรายี่สิบแปดได้บอกไว้ว่าประชาชนจีน มีสิทธิ์ที่จะไม่นับถือศาสนาและวิพากษ์วิจารณ์ศาสนาได้นี่แสดงว่ารัฐบาลจีนแดงในขณะนั้นเขาไม่ยอมคุ้มครองศาสนาและนอกจากและยังปล่อยขบวนการและกาดทำลายศาสนาได้อีกด้วยโดยเหตุนี้ในประเทศจีนนั้นจึงไม่มีแล้วศาสนานักการเมืองก็ดีนักพิมพ์ก็ดีพอไปประเทศจีนเขาเอาพระเก๊มาให้ดูกลับมาโมเมศาสนายังอยู่วัดยังอยู่ผมยังเห็นพระเห็นเจ้าอยู่นะ จริงครับนี่ผมก็ไปมาแล้วแล้วผมก็กราบพระเก๊นี่มาแล้วนะครับที่มณฑลอยู่นานเนี่ยผมไป เขาก็เอาผ้ามาต้อนรับครับอายุประมาณหกสิบเศษหกสิบปีเศษแล้วนะครับ ผมก็กราบพอเห็นว่าท่านอาวุโสกว่าก็กราบ บังเอิญที่มณฑลหูนานนี้เป็นคนไทยเผ่าไตพูดภาษาไทยอย่างอย่างพวกเรานี่ได้ครับ ล่ามมันก็หนีพอล่ามนี้ก็คุยกันผมก็เลยถามถึงข้อวัดปฏิบัติระหว่างพระจีนกับพระลาวเนี่ยจะมีข้อวัดข้อวัดปฏิบัติเหมือนกันไหม ผมก็ถามเกี่ยวกับศีลนี่แหละครับถามเรื่องศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อของพระข้อเดียวกับแกก็ไม่รู้เลยครับไม่รู้สักข้อเลยผมก็มานึกพระจีนนี่เขาไม่ถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเขาถือศีลสิบหรือเปล่าเนี่ยก็ถามศีลสิบอีกเขาก็ไม่รู้อีก ผมก็มานึกเอมันไม่ถือศีลสิบเนี่ยบางทีเขาเป็นฝ่ายมหายานเขาอาจจะถือกรรมบทสิบก็ถามกรรมบทสิบข้อเดียวก็ไม่รู้ ผมก็มานึกเอพระอะไรนี่ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็ไม่รู้ศีลสิบก็ไม่รู้กรรมบทสิบก็ไม่รู้ศีลห้ามันจะรู้หรือเปล่าเนี่ยผมก็ลองถามศีลห้าศีลห้าข้อเดียวก็ไม่รู้ผมปลงตกเลยครับพระหุงพระหาอะไรศีลห้าก็ไม่รู้ บูนิกาพระเจเข้าไปแล้ววันนี้ นะครับไม่มีศาสนาผมเชื่อเลยครับไม่มีนะไม่มีเด็ดขาดเลยทีนี้รัสเซียรัสเซียนั้นมีรัฐธรรมนูญปกครองประเทศอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองมาตราครับในมาตราห้าสิบสองได้บอกไว้ว่าเพื่อให้มโนธรรมแก่มวลชนเราต้องแยกศาสนาออกจากรัฐแยกศาสนาจากโรงเรียนหมายความว่ารัฐบาลนั้นไม่ต้องคุ้มครองศาสนาในโรงเรียนไม่มีการสอนศาสนาแต่มีการสอนลัทธิมาร์กเลนินซึ่งเป็นลัทธิที่ปฏิปักษ์กับศาสนา เอามาแทนเพราะฉะนั้นที่ประเทศรัสเซียก็ไม่มีเหมือนกันถึงจะมีก็มีพระเกครับหรือพระนักการเมืองเป็นพระหน้าฉากแบบเดียวกับประเทศจีนที่ผมไปโดนมาแล้วครับ ทีนี้ย้อนกลับมาประเทศลาวในประเทศลาวนั้นเมื่อเขาได้เอาครูอาจารย์เก่าๆนี้ไปสัมมนาหมดแล้วเขาได้เอาครูใหม่ของเขาซึ่งเรียนจบมาจากรัสเซียมั่งเวียดนามมั่งเอามาสอนเด็กแทนหลักสูตรเก่าถือว่าเป็นหลักสูตรพิจารณานายทุนลบล้างเพราะฉะนั้นเด็กตัวโตอายุสิบสามปีขึ้นไป นะมันเรียนมัธยมแล้วนี่ถือว่ามันเรียนมาจากหลักสูตรพิจารณานายทุน เขาก็เอาไปสัมมนาครับเอาไปออกแรงงานเอาไปเป็นทหารครับแต่แถวบ้านผมเป็นทหารหมดแล้วเด็กสิบสามปีเนี่ยเขาตั้งหลักสูตรใหม่ขึ้นมาเด็กตัวเล็กเอามาเรียนชั้นชั้นประถมใหม่หลักสูตรใหม่นี้ความรู้เกี่ยวกับศาสนาไม่มีเลยแม้แต่ข้อเดียวเพราะฉะนั้นในประเทศลาวนี้ต่อไปต้องหมดแน่ศาสนาในประเทศลาวในปัจจุบันยังอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ต่อไปต้องหมดแน่ๆครับและวิธีการยึดวัดเป็นยังไง วิธีการยึดวัดนั้นก่อนเราจะรู้ว่ายึดอย่างไร ต้องรู้ก่อนว่าประเทศลาวนั้นแบ่งเป็นสองเขตการปกครองนะครับสองเขตการปกครอง การปกครองเขตแรกได้แก่เขตยึดครองเก่า เขตยึดครองเก่าหมายความว่าเขตเชียงขวางพงศลีทางเหนือนี่ลาวแดงยึดครองมานานแล้วครับมีการปลดปล่อยนานแล้วเขาเรียกว่าเขตยึดครองเก่าในเขตเหล่านี้มีการจัดสรรข้อมูลแน่นหนาแล้วมีการครอบคลุมประชาชนได้อย่างแน่นหนาแล้วในเขตเหล่านี้ไม่มีพระแล้วแม้แต่องค์เดียวครับโบสถ์หลังสวยๆเป็นยุ่งข้าวหมดแล้วในปัจจุบันนี้ ส่วนในเขตยึดครองใหม่หมายความว่าลาวแดงขึ้นครอบครองใหม่ๆได้ประมาณ สี่สาม ปีสี่ปีแบบนี้ในเขตเหล่านี้ได้แก่จำปาสักปากเซสิพันดอนท่าแขกสวรรณเขตเวียงจันทร์หลวงพระบางอันนี้มันใกล้ชายแดนไทย เขาไม่กล้าทำอะไรรุนแรงประกอบทางพระเจ้าประสงค์ในเขตนี้มีการปฏิบัติมั่นคงมีญาติโยมนับถืออย่างเหนียวแน่นเขาไม่กล้าทำอะไรรุนแรงเขาค่อยทำค่อยเป็นค่อยไปแต่วิธีการยุให้สึกบ้างแต่วิธีการออกกฎหมายบีบรัดบ้างสุดท้ายพระก็ต้องหมดไปหมดไปหมดไปเพราะมันมีแต่สึกบวชไม่มีมันต้องหมดจนได้แหละครับและวิธีการยึดวัดอยู่ในเขตยึดครองใหม่นี้อย่างวัดนี้มีพระสามองค์สามองค์นี้ไม่พอสงฆ์ครับมันก็บอกพระเดชพระคุณครับสามองค์ไม่พอสงฆ์ขอนิมนต์ไปรวมอยู่กับวัดโน้นพระก็หนีจากวัดนี้ไปอยู่กับวัดโน้นแล้ววัดนี้มันก็เอาแถวบ้านผมในโบสถ์เอาเป็นยุ้งข้าวครับศาลาการเปรียญเอาเป็นที่ประชุมสัมมนาเรียนลัทธิมาร์กเลนิน พอพระมารวมกันอยู่วัดนี้ก็หาเรื่องแกล้งพระไปแล้วกลางคืนมันก็ยิงปืนปองแปงปองแปงพระก็จำวัดไม่ได้บางแห่งก็ตีกระถางแตกทางทางทางลำวงรอบวัดพระก็จำวัดไม่ได้พอถึงแต่ค่ำถึงห้าค่ำมาแทนที่จะมีญาติโยมเข้ามารับศีลฟังเทศน์เหมือนประเทศไทยหรือลาวสมัยเก่ามันกลับตีแกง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 ให้ประชาชนไปชุมนุมกันที่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วไม่มีคนเข้าวัดพระตั้งบาตรเปล่ารำคาญใจสึกอีกเหลืออีกสามองค์สามนั้นก็ไม่พอสงฆ์อีกก็บอกพระเดชพระคุณครับนิมนต์ไปรวมอยู่กับวัดโน้นแล้ววัดนี้ไม่เอามันค่อยเอามาทีละวัดทีละวัดทีละวัดอย่างเงี้ยในปัจจุบันนี้จังหวัดนอกๆนั้นไม่มีแล้วครับหมดแล้วส่วนตามเขตริมแม่น้ำโขงนี้เหลือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ และพระที่เหลืออยู่นั้นจะเป็นพระพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งแบบพระไทยไม่ได้ต้องเป็นพระมาร์กซิสสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าถึงคานมาร์กว่าเป็นที่พึ่งนั่นต้องเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกผักมันถึงจะอยู่ได้นะครับที่นครหลวงเวียงจันทน์นี่ถ้าท่านไปอยู่นานๆท่านจะรู้เองครับไปอยู่แล้วครับไปดูได้ครับ นะเจ็ดวันในนครหลวงเวียงจันทน์เองนะครับส่วนบ้านนอกถือว่าเป็นงานอาจินแหละครับไอ้ปลูกมันดั้งปลูกมันปลูกมันสำปะหลังเลยครับเป็นธรรมดาครับ ส่วนนครหลวงเวียงจันทน์พระในเวียงจันทน์นั้นทุกเจ็ดวันเขาจะเอารถ ซี เอ็ม ซี นี่มาใส่รถทหารนะครับใส่บรรทุกไปเต็มรถเลยพระเอาไปออกแรงงานครับเจ็ดวันเจ็ดวันครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มีจอบมีเสียมมีเครื่องมือเต็มในรถนะพอไปจะไปนั่งสงบเสงี่ยมไปไม่ได้เพราะถ้าสงบเสงี่ยมไปถือว่าไม่พอใจในการทำงานความคิดยังไม่ก้าวหน้าต้องเคาะจอบตีเสียมต้อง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 เป็นอย่างนี้นะครับไปดูได้ที่เวียงจันทน์เลยครับนะฮะเสร็จแล้วไปปลูกมันดั้งบ้างปลูกมันสำปะหลังบ้างพอเวลาฉันข้าวต้องฉันแบบปาร์ตี้ครับ แบบปาร์ตี้ก็แบบไหนก็ตั้งโต๊ะยาวๆเดิน หวดแบบนี้แหละครับเรียกว่าแบบแบบปาร์ตี้การพระลาวกับพระไทยแตกต่างกันเลยนะครับพระไทยเป็นพระพุทธพระลาวเป็นพระปาร์ตี้ครับ นะฉันข้าววิธีการยืนกินนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ นี่มันทำลายศาสนาชัดๆนะครับเนี่ยต่อไปต้องต้องหมดแน่ๆครับ มันค่อยๆหมดลงหมดลงทีละน้อยละน้อยละน้อยด้วยเหตุนี้พระเดชพระคุณท่านทั้งหลายที่ฟังผมบรรยายมานี้ ก็ดีหรือคุณโยมที่ฟังอาตมาบรรยายมานี้ก็ดีคุณโยมมีหลวงปู่หลวงตาหลวงนาหลวงลุงหลวงพี่หลวงน้องโยมกลับไปนี่ไปนมัสการกราบเรียนท่านได้เลยว่าพวกคอมมิวนิสต์นั้นไม่มีศาสนาอย่างแน่นอนแต่ในปัจจุบันนี้มันยังไม่ด่าพระไม่โจมตีพระไม่ฆ่าพระไม่ทำลายพระเพราะมันไม่ต้องการสร้างศัตรูหลายตัวเขาเรียกว่าแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างไว้ซะก่อนแต่เมื่อไหร่มันสามารถเอาชนะพลังขุนศึกคือทหารตำรวจเรียบร้อยหมดแล้วและสามารถเอาชนะพลังมวลชนคือนิสิตนักศึกษาปัญญาชนเรียบร้อยหมดแล้วเมื่อนั้นมันจะต้องทำลายพระมหากษัตริย์เป็นอันดับสองแล้วทำลายศาสนาเป็นอันดับสุดท้ายแบบเดียวกันในประเทศลาวในสมัยยังไม่ชนะกราบพระก็เป็นอาราธนาศีลเป็นอาราธนาเทศเป็นแต่พอมันชนะเด็ดขาดแล้วเอาพระไปเลี้ยงหมูมันก็ทำเป็นให้โยมบอกท่านอย่างนี้นะโยมนะ อันนี้แหละเป็นสาเหตุหนึ่งทำให้ผมนี้ไม่พอใจที่จะอยู่ในประเทศลาวครับสาเหตุที่สองเกี่ยวกับลัทธิคอมมิวนิสต์ลัทธิคอมมิวนิสต์นี้ นะถ้าพูดตามอุดมการณ์ตามหลักวิชาการนั้นดีจริง ผมเองก็อยากเป็นคอมมิวนิสต์ และจะอยากจะให้ท่านทุกองค์นี้เป็นคอมมิวนิสต์หมดเลยถ้ามันเป็นไปได้ แต่ปรากฏว่าในทางปฏิบัติแล้วคอมมิวนิสต์นั้นเป็นแต่เพียงนิยายนามธรรมเป็นแต่เพียงความฝันไม่มีประเทศไหนปฏิบัติให้ถึงคอมมิวนิสต์ได้แม้แต่ประเทศเดียวรัสเซียก็ไม่ใช่คอมมิวนิสต์จีนแดงก็ไม่ใช่มันเป็นได้แค่สังคมนิยมครับ นะเพื่อประดับความรู้เวลาเราน้อยแล้วนะครับผมมายกตัวอย่างคอมมิวนิสต์ท่านดูว่าประเทศไหนสมควรเป็นคอมมิวนิสต์ได้ คอมมิวนิสต์มีกฎเกณฑ์อยู่สามข้อประเทศไหนปฏิบัติตามกฎเกณฑ์สามข้อนี้ได้ประเทศนั้นเป็นคอมมิวนิสต์ได้ นะคอมมิวนิสต์ข้อที่หนึ่ง ประชาชนในโลกคอมมิวนิสต์นั้นใช้อุปกรณ์การผลิตต้องอยู่ในระดับสูงทั้งหมดใช้เครื่องอัตโนมัติหมดเลยชาวไร่ชาวนานี้ไม่ต้องมาใช้ไร่ไถนาด้วยวัวด้วยควายใช้ขยนไถนาเท่านั้นมันให้เป็นคอมมิวนิสต์ได้ แต่อย่างนี้จะมีในประเทศไหนบ้างทำอะไรจะมีไหมรัสเซียเองบางแห่งใช้ขยนไถนาบางแห่งก็ใช้ควายไถนาใช้ลาไถนาใช้อูฐไถนาประเทศจีนบางแห่งใช้ขยนไถนาบางแห่งก็ใช้ควายไถนาบางแห่งใช้จอบนี่ขุดนาเพราะฉะนั้นมันก็เป็นคอมมิวนิสต์ไม่ได้เพราะการออกแรงงานไม่เท่าเทียมกันครับทีนี้คอมมิวนิสต์ข้อที่สอง ไม่มีรัฐบาล ไม่มีผู้ปกครองไม่มีผู้ถูกปกครองไม่มีผู้ขูดรีดไม่มีผู้ถูกขูดรีด อ้าว ในข้อสองนี่ว่าไม่มีรัฐบาลมีประเทศไหนที่มีรัฐบาลมีไหม เขาบอกว่าทุกคนเสมอภาคกันหมดเลยไม่มีเจ้าไม่มีนายไม่มีรัฐบาลนี่ผู้ขูดรีดก็ไม่มีผู้กดขี่ก็ไม่มีทุกคนเสมอกันหมดเลยเขาว่าอย่างเงี้ย และประเทศไหนที่มีรัฐบาลอ่ะท่านเห็นไหมล่ะ รัสเซียก็มีนายเบสเนฟเป็นรัฐบาลจีนก็มีนายหัวก๊กฝูงลาวไกสอนเขมรก็เฮงสำลินเวียดนามก็ฝ่ามันดงมันก็ยังมีรัฐบาลเท่าเดิมเมื่อยังมีรัฐบาลเท่าเดิมก็แสดงมีผู้ปกครองมันจะเป็นคอมมิวนิสต์ไม่ได้ครับเพราะจะมีผู้ปกครองอยู่นี่และผู้ขูดรีดมันก็มีคือพวกออกแรงงานเนี่ยครับถูกขูดรีดแรงงานอย่างหนักเรียกว่าภาษีกสิกรรมครับเอามาใช้รัฐบาลกินเพราะนั้นคอมมิวนิสต์ก็จะไม่มีและเงื่อนไขในข้อที่สองอีกมันบอกว่าประชาชนโลกคอมมิวนิสต์นั้นออกแรงเต็มความสามารถกินได้ตามความต้องการ ตัวเล็กออกแรงตัวเล็กกับพ่อมันโตกิเลสมันหนากินได้ตามใจชอบมั่งมีถึงเพียงนี้มันจะเป็นคอมมิวนิสต์ได้และท่านเห็นประเทศไหนมั่งที่มั่งมีทั้งเพียงนี้มีไหมครับ รัสเซียเองได้สร้างระบบสังคมนิยมเพื่อจะก้าวเป็นคอมมิวนิสต์นี้ตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด จนถึงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบในปัจจุบันนี้รัสเซียซื้อข้าวอเมริกากินทุกปีไม่พอกินสักปีเดียว แล้วจะกินได้ตามความต้องการได้อย่างไรครับประเทศจีนสร้างระบบสังคมนิยมเพื่อไต่เต้าเป็นคอมมิวนิสต์นี่ได้สามสิบสองปีมาเนี่ยจีนพอกินไหมไม่พอกินต้องซื้อข้าวอเมริกากินข้าวไทยกินทุกปีไม่พอกินสักปีครับเมื่อไม่พอกินแล้วจะกินได้ตามความต้องการได้อย่างไร ก็เป็นนั้นเป็นว่าคอมมิวนิสต์ไม่มีในโลกและทำไมประเทศที่ใช้ระบบคอมมิวนิสต์ปกครองแล้วมันถึงจนหมดลาวก็จนเขมรก็จนเวียดนามก็จนรัสเซียก็จนเขมรให้อดข้าวจะตายอยู่แล้วประเทศรัสเซียส่งข้าวมาช่วยไหม ประเทศจีนส่งข้าวมาช่วยไหมไม่มีมีแต่ประเทศทุนนิยมประเทศเสรีส่งไปให้กินนะครับเพราะประเทศเขาก็ไม่มีจะกินเหมือนกันครับ แล้วทำไมมันถึงจนหมดทุกประเทศประเทศคอมมิวนิสต์ทั่วโลกนะครับจนหมด เหตุที่มันจนนั้น เพราะแนวความคิดหลักเศรษฐศาสตร์ของคาร์ล มาร์กซ์มันไปขัดแย้งกับความเป็นจริงของโลกครับ ประเทศไหนก็แล้วแต่เมื่อเอาหลักปฏิบัติอันนี้ไปใช้จนหมดเลยนะคาร์ล มาร์กซ์ได้บอกว่าธรรมดาโลกของเรานี่นะครับมันจะทรงตัวเป็นโลกอยู่ได้ต้องอาศัยการขัดแย้งถ้ามันมีการขัดแย้งแล้วโลกนี้ทรงตัวอยู่ไม่ได้เป็นเด็ดขาดครับอย่างเช่นไฟฟ้าเนี่ยมันจะเป็นไฟฟ้าให้แสงสว่างไสวแก่เราได้ต้องมีการขัดแย้งระหว่างโปรตอนอิเล็กตรอนครับลบกับบวกอยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่ด้วยกันช็อตทันทีแหละครับเมื่อไหร่ลบมาบวกดับบวกมาลบดับสลับกันอย่างนี้ตลอดเป็นไฟ เอ ซี นะครับถ้าเป็น ดี ซี ก็มีการขัดแย้งเราลบกับบวกลบดึงบวกดันไม่ใช่อยู่ด้วยกันครับอยู่ด้วยกันก็ช็อตทันทีเลยครับอันนี้เป็นกฎธรรมชาติของโลกครับในตัวของพวกเรานี่เหมือนกันมีการขัดแย้งระหว่างเก่ากับใหม่กินไปแล้วเมื่อวานนี้เป็นของเก่ากินมานี้เป็นของใหม่กินแล้วไม่ตายไม่ถ่ายตายเหนือแก่ไม่ต้องห่วงครับต้องตายครับ เพราะโลกต้องทรงตัวอยู่ได้โดยการขัดแย้งในด้านสังคมศาสตร์คาร์ล มาร์กก็เขียนไว้บอกว่าสังคมจะขยายตัวได้ต้องมีการขัดแย้งแข่งขันเมื่อมีการขัดแย้งแข่งขันสังคมไม่ขยายตัวคาร์ล มาร์กยอมรับแต่พอคาร์ล มาร์กมาเขียนหลักเศรษฐศาสตร์ขึ้นมาคาร์ล มาร์กบอกว่าการขัดแย้งแข่งขันนั้นมันเป็นลัทธิของนายทุนมันจะต้องถึงความหายนะในที่สุดเมื่อมีการแข่งขันเป็นไงขาดแรงกระตุ้นเมื่อขาดแรงกระตุ้นมันก็เลยไม่เจริญอย่างเช่นที่ประเทศลาวเนี่ยแต่ก่อนนาแถวบ้านผมไม่ทำนาได้ข้าวทุกปีครับเหลือกินได้ซื้อได้ขายพอจัดระบบคอมมูนครับแบบสังคมนิยมของคาร์ล มาร์กไม่มีการแข่งขันมาทำเป็นคอมมูนคอมมูนปรากฏว่านาที่เคยได้ข้าวสามสิบเกวียนลดลงมาเหลือสิบเจ็ดเกวียนครับอย่างเช่นนาของโยมศรีที่ประเทศลาวของผมเนี่ยแต่ก่อนทำนาได้ข้าวสามสิบเกวียนทุกปีสามสิบเกวียนนี่ผมหมายถึงเกวียนลาวนะครับไม่ใช่เกวียนไทยนะครับ เกวียนไทยเนี่ยมันพันกิโลเป็นหนึ่งเกวียนเกวียนลาวนั้นสามร้อยหกสิบห้ากิโลเป็นหนึ่งเกวียนครับ แกทำคนเดียวแกได้สามสิบเกวียนทุกปีพอใช้ระบบคอมมูนทำเป็นคอมมูนเป็นกลุ่มปรากฏว่าได้สิบเจ็ดเกวียนครับมันหายไปไหนสิบสามเกวียนผมก็เรียกโยมศรีมาถาม แกก็บอกว่าแต่ก่อนผมทำคนเดียวเหลือกินก็ได้ซื้อได้ขายผมก็มีกำลังใจทำแต่บัดนี้ทำเป็นคอมมูนแล้วแต่ว่าหน้าขบวนมันจะสั่งสั่งผมเปิดน้ำก็เปิดสั่งผมปิดก็ก็ปิดมันไม่สั่งผมก็ไม่ทำเพราะทำไปแล้วได้กินข้าวสารขีดครึ่งเหมือนเดิมทำไปทำไม มันเลยจนหนักลงไปอีกครับนอกจากนอกจากลาวแล้วประเทศพม่าในเพื่อนบ้านของไทยเนี่ยแต่ก่อนพม่านี่เจริญกว่าไทยครับขายข้าวอันดับหนึ่งอันดับสองของโลกเลยครับได้มากกว่าไทยต่อมาเนวินปฏิวัติเปลี่ยนแปลงอำนาจการปกครองมาใช้ระบบเศรษฐกิจแบบคาร์ล มาร์กซ์แบบแบบสังคมนิยมนะเดี๋ยวนี้พม่าซื้อข้าวไทยกินแล้ว